สวัสดีพวกเราหลังจากที่ห่างหายไปนาน นานๆเลยแหละในช่อง YouTube แล้วก็วันนี้ คลิปวันนี้ก็จะมาถ่าย ภาพ ขวด แอลกอฮอล์ธรรมดาธรรมดาขวดนี้ ด้วยกล้อง Canon หกสิบ ดี หก ดี ไม่ใช่ หกสิบ ดี เป็น Full Frame กับเลนส์สามสิบ ของ Sigma ผม ผมขายตัว Nikon ดี เจ็ดพัน ไปแล้วแล้วก็มาซื้อตัวนี้เดี๋ยวเราพวกเรามาดูว่าภาพที่ได้ ไฟล์ภาพที่ได้จาก กล้องตัวนี้เลนส์ตัวนี้จะเป็นยังไง เป็นภาพหลังกล้องนะฮะพลาสติกธรรมดาธรรมดา ค่าต่างๆอยู่ที่นี่นะฮะ ดูไว้แคปหน้าจอไว้ได้ นี่ก็ เป็นภาพประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่กดไลค์กดแชร์ได้ครับผม แล้วจะทำคลิปต่อๆไปออกมาให้ดูว่าจะถ่ายอะไร